ต้องเป็นเด็กชงกาแฟ หรือว่าเป็นเด็กยกของให้กับคนเก่า ที่นี่ทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ เข้าใจใหม่ด้วยนะคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เอาเนย ยินดีด้วยนะครับ ได้ข่าวว่าได้ร่วมงานกับสำนักงานใหญ่ด้วยเหรอครับ
ขอบคุณนะคะ
อวดเก่งนะสิไม่ว่า เพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่เดือนเอง
นี่ เธอชมฉันทางอ้อมอยู่หรือเปล่าเนี่ย แต่ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะ ทำงานที่นี่มาตั้งหลายปีแล้วนี่ ได้ข่าวว่าเธอยังไม่เคยร่วมงานกับสำนักงานใหญ่เลยนี่ สู้ๆนะ
นี่แก
นี่เนย เดี๋ยววันนี้ทำรายงานให้ฉันด้วยนะ พอดีตอนเย็นฉันมีประชุมด่วนอะ
วันนี้ฉันมีธุระเหมือนกันนะคะ คงช่วยพี่ไม่ได้หรอกนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ